สวัสดีครับ ผมไนท์นะครับ เจ้าของเต็นท์รถ Manta Auto Car นะครับ วันนี้ผมมา outdoor นะครับ มานำเสนอรถ Honda Jazz GK นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น RS ท็อปสุดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยอดผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดี ไปดูรถกันครับ อยู่ด้านนี้ครับ ไปเลย อ่านะครับ มาเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ Honda Jazz GK นะครับอย่างที่ผมบอกบอกไปเห็นไหมครับ ดูภายนอกนะครับ บอกเลยว่าสวยเท่นะครับ รุ่น Top RS นะครับ ก็จะมีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่า มาพร้อมกันชนกันชนหน้าที่ยื่นออกมาเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ปี สิบเจ็ด ตกแต่งด้วยโลโก้ RS นะครับ จากโรงงานนะครับ อ่า แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อขอบ สิบห้า นะครับ จัด segment ตัวรถให้แล้วนะครับ สเต็ปก็คือ หนึ่ง นิ้วสอดนะครับ ประกบกับยางดันลอปปี ยี่สิบ นะครับ อ่า รุ่นท็อป RS นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ตัวรถหูช้างจะเป็นสีดำนะครับ นะครับ แล้วพร้อมไฟเลี้ยวมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ตรงมือเปิดจะมีปุ่มเปิดรถนะครับ อัจฉริยะนะครับ smart key นะครับ มีมาให้นะครับ อ่า นี้ก็ดูได้เลยนะครับ รีวิวรถไม่ต้องรีวิวเยอะนะครับ ก็คือรถคันนี้บอกเลยครับว่าสวย น่าใช้งาน หล่อ ครบครันนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ อ่า กล้องมองหลังจากโรงงาน เซ็นเซอร์จากโรงงานนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางนะครับ พับเบาะได้สองฝั่งนะครับ แบ่งเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งหนึ่งและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งหนึ่งนะครับ ขอแล้วครับว่าสวย แล้วก็มีปลายท่อซิ่งให้หนึ่งชุด หนึ่งชุดนะครับ คือซื้อไปปุ๊บ ขับไปปุ๊บหล่อเลยนะครับ มาดูที่ด้านในนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ใหม่ค่อนข้างใหม่นะครับ รุ่นท็อปก็สังเกตง่ายๆนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ Paddle Shift จะมีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ รุ่นท็อปจะดูแค่นี้นะครับ แล้วก็เบาะผ้าเป็นผ้าเบาะผ้าลายสปอร์ตตัวท็อป ตกแต่งด้วยขอบสีส้มนะครับ จากทางโชว์รูม Honda นะครับ อ่า น่าใช้ น่าสัมผัสนะครับ รับรองว่าได้ได้ไปใช้คุ้มค่าแน่นอน ยังไงฝากด้วยนะครับ Honda Jazz GK RS มาคันเดียว คันนี้อยู่แป๊บเดียว รับรองฟันธงนะครับ ไม่นานช้าอดหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจรถของเต็นท์มันตานะครับก็เรียนเชิญได้ที่ Manta Auto Car นะครับผมหรือถ้าลูกค้าคนไหนไม่สะดวกมาหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับแล้วก็วิดีโอคอลดูรถเสร็จแล้วลูกค้าชอบก็สามารถโอนจองมาไว้ได้แล้วทีนี้ทางผมจะมีทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับไปให้ไปเซ็นเอกสารลูกค้าให้ถึงหน้าบ้านถึงในบ้านหรือที่ทำงานแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองหรือวันรับรถถ้าลูกค้าสะดวกมาก็ให้ลูกค้ามารับเองก็ได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาเดี๋ยวผมจะมีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่เต็นท์ ไปบริการส่งให้ถึงที่บ้านนะครับ สำหรับโปรโมชั่นในตอนนี้เราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ส่วนลดตอนนี้เรามีส่วนลดให้เยอะหนึ่งถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับทุกลูกค้าทุกๆท่านเลยทุกๆท่านจริงๆนะครับไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งนั้นเข้ามาหาผมเข้ามาติดต่อผม ได้หมดเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจัดไปครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ YouTube นะครับ Manta Auto Car Channal นะครับแล้วก็เพจรถมือสองต้องจัดแล้วนะครับ แล้วก็ Facebook Facebook ส่วนตัวก็จะมีของเซลล์แต่ละคนที่เห็นเห็นกันอยู่ตามช่องทางทั่วไปก็ลองดูก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเบอร์ผมจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ